สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพามาสอนพับที่ขัดหนังสือแบบนี้ แบบนี้นะคะ เป็นที่ขัดหนังสือรูปหัวใจเราก็สามารถคั่น บนนิยายหรือหนังสือก็ได้ นี่เห็นไหม นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยตอนแรกนะคะก็จะเป็นกระดาษค่ะ ความยาวนะคะ ห้าจุดห้า เซนติเมตร นี่นะคะ ห้าจุดห้า ถึงขีดยาวตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ห้า พับครึ่งให้มันได้ ห้าจุดห้า นะคะ ห้าจุดห้า โอเคเมื่อเราได้กระดาษมาแล้วนะคะเราก็จะ พับสามเหลี่ยมแบบนี้ เราก็จะรูดรูดรูดต่อไปค่ะก็จะพับ อีกทางหนึ่ง เห็นว่ามันจะมีสักครู่นะมันจะเป็นไม่ตรงกันด้านข้างก็ใช้กรรไกรตัดตัดได้ โอเค นะคะเมื่อเรากางออก จะเป็นกากบาทตรงกลางเห็นไหมนี่ เริ่มต้นทำอย่างนี้ ต่อไปก็พลิกมาก็ทำอย่างนี้นะคะจะได้เป็นกากบาทตรงกลางเห็นไหม ต่อไปถือว่าอย่างนี้นะคะพับครึ่ง เมื่อพับครึ่งแล้วกางออก แล้วก็จะใช้สองนิ้วนี้นะคะ กดตรงนี้ นี่ แล้วก็ข้างนี้ ดูไหม ข้างนี้ กดมาอย่างนี้นะคะ ข้างนี้ก็กดมา แล้วก็จะกดลง นี่ จะได้อย่างนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูใหม่อีกรอบนึงนะคะ เป็นอย่างนี้ใช่ไหมกด ลงแล้วก็พับ จะได้แบบนี้ ต่อไปจีบตรงปีกตรงนี้นะคะพับขึ้นไปด้านบน พับขึ้นไป กางออก แล้วก็ จับตรงนี้นะคะ นี่จับตรงนี้ พับลงมาตรงปลายตรงกลางที่เรามาร์กไว้เมื่อกี้ เมื่อได้แล้วก็เปิดขึ้น ตามด้วย เปิดออกค่ะ เปิดแผ่นเดียวตรงนี้นะ ง้างตรงนี้ขึ้น ดึงให้สุดให้มาติดกับตรงนี้นะ แล้วก็กดกดอันนี้นะคะ แปะลงไป แปะลงไป จะได้แบบนี้ดูใหม่นะคะ ตอนแรก ตอนแรกเป็นแบบนี้ใช่ไหม เปิดแผ่นกระดาษขึ้น งัดขึ้นไปด้านบน แล้วก็ตามด้วยอย่างนี้นะคะ นี่ หลังจากนั้นพับลง อย่างนี้ พอพับลงแล้วก็พับขึ้น ไม่ใช่พับครึ่งแบบนี้นะ พับขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ เมื่อเราพับขึ้นแล้วนะคะ ใช้นิ้วเปิดกระเป๋าเล็กๆตรงนี้ นี่กระเป๋าเล็กๆ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด นะคะ เปิด เปิดกว้างๆ แล้วมันจะเป็นสามเหลี่ยมให้เรา แล้วก็กดกด นี่นะคะ ต่อไปค่ะ เห็นตรงนี้ไหม เห็นตรงนี้นะคะ จะเป็น กับ จะเป็น เห็นไหมตรงนี้นะ พับเข้ามา
ยายทำข้าวมันไก่ว่าหอมหอม
หากึ่งกลางตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็จะหักปลายแหลมตรงนี้ หักปลายแหลมนิดนึง นิดเดียวนะ นิดเดียว โอเค เราก็จะกลับมาเปิดอันนี้ขึ้น ก็ได้แล้วนะคะ นี่ สักครู่ นี่นะคะ จะได้แล้วเป็นที่คั่นหนังสือจิ๋วของเรา วิธีการใช้เราก็จะง้างตรงนี้ออก แล้วก็ใส่หนังสือ ใส่ปอกหนังสือลงไปนะคะ ได้แล้ว สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ